สวัสดีค่ะคุณปุ้ง
สวัสดีค่ะ
ไปไหนคะ
ชมแปลงที่ดินค่ะ
ที่ไหนคะที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ คลอง10หนองเสือปทุมธานีค่ะ ที่สวนมะลิค่ะ
ที่ดินน่าสนใจยังไงคะ
สวยค่ะดินดีน้ำชุ่มและถนนกว้างกว้างค่ะ10 เมตรนะคะ10 เมตรค่ะ
อ้าวรถคันนั้นน่ะ
ไอ้ยา
สวัสดีค่ะพี่นิด
สวัสดีค่ะ
ที่ดินที่นี่ขนาดเท่าไหร่บ้างคะ
ตอนนี้มี 260 ตารางวาค่ะ
ราคาล่ะคะ
ราคาตารางวาละ
4,700 ถึง 5,500
4,700 ถึง 5,900 ค่ะ
เหลือกี่แปลงคะตอนนี้
จำไม่ได้แล้วจำได้
12 ค่ะ12ค่ะ 12ค่ะ 12
12 12 อ๋อ มีคนช่วย มีคนช่วย
สวัสดีค่ะพี่จอ
สวัสดีค่ะ
เฉพาะคน F คน F อย่างเดียว F E F E S E S
ช่วยบอก ความน่าสนใจของที่ดินที่นี่หน่อยค่ะ
ที่ดินของเราตรงนี้นะคะ งามมากค่ะ คุณลูกค้าขา ตอนนี้ที่ดินของเราเหลือขนาด
ว้าว
260 ตารางวานะคะ
แปลงนี้ลูกค้าขุดน่ะ
อ้าว
คุณลูกค้าเข้ามาจองช่วงนี้ลุ้นบ้านน็อกดาวน์พร้อมรับกล้วยไม้
แปลงนี้ลูกค้าสั่งขุดแล้วอ่ะ ดูสิ
นี่เขาสั่ง
งามๆกลับบ้าน
แปลง H5 ลูกค้า
ขุดไปแล้ว
นะคะ
สั่งขุดแล้ว
โอ้ มาทันเร็วทัน้ใจมากเลย
โอ
สวัสดีค่ะคุณตุ๊ก
อ๋อของพี่นิคม
สวัสดีค่ะตุ๊กค่ะ
มีอะไรอัปเดตกับที่ดินแปลงนี้บ้าง
H5 H5 ไม่หมดใช่ไหม
ที่ดินที่เราพร้อมขายวันนี้นะคะ
คะ
แปลงที่เหลืออยู่ก็คือ E3 ถึง E8 นะคะ ตารางวาละ 4,700 บาท ถึงตารางวาละ 5,000 บาทนะคะ แล้วก็แปลง F2 ถึง F8 นะคะ ที่ยังอยู่ตารางวาละ 4,700 บาท ถึงตารางวาละ 5,000 บาทค่ะ
น้องขากลับ ได้จ้ะได้
และพบกันที่สวนมะลินะคะ เลียบคลอง 10กม
กลับเลยพี่กลับเลย
16 หนองเสือปทุมธานีค่ะ
ลูกค้ามา
ขอบคุณค่ะ